ต้องเปลี่ยนชื่อเรียก กีฬามวยไทยได้กลับคืนซีเกมส์ 2025 ที่ไทยเป็นเจ้าภาพ กลายเป็นประเด็นในการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ 2025 ที่ประเทศไทย กรุงเทพ ชลบุรี สงขลา จะรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 9 ถึง 20 ธันวาคม 2568 โดยสหพันธ์กีฬาซีเกมหรือมนตรีซีเกมได้ลงมติแก้ไขธรรมนูญข้อบังคับครั้งใหญ่ที่สุด ในรอบ 62 ปีเรื่องบรรจุชนิดกีฬาที่จะใช้แข่งขันซีเกมที่จะเน้นแต่กีฬาสากล รวมถึงอีเวนท์ที่มีในการแข่งขันโอลิมปิกเกมและเอเชียนเกมเป็นหลัก ขณะที่กีฬาพื้นบ้านจะมีได้ไม่เกิน 4 ชนิดกีฬาชิงชัยได้กีฬาละ 8 เหรียญทองเท่านั้น ซึ่งจะเริ่มต้นในซีเกมครั้งที่ 33 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามประเด็นที่ทำให้หลายฝ่ายกังวลก็คือเรื่องของการใช้ชื่อเรียกกีฬามวยไทย ซึ่งเมื่อซีเกมส์ 2023 ที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพเขาเปลี่ยนไปใช้คำว่ากุนขแมร์จนสุดท้ายประเทศไทยถอนตัวไม่เข้าร่วมการแข่งขัน ซึ่งทางด้านบิ๊กแนทนายกองเอกชัยภักดิ์ศิริวัฒน์รองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย ในฐานะ CEO สหพันธ์กีฬาซีเกมยืนยันว่าในครั้งนี้จะไม่มีกุนขแมร์อย่างแน่นอนและจะมีการนำกีฬามวยไทยกลับมาบรรจุชิงเหรียญกันเหมือนเดิม อย่างไรก็ตามมีรายงานว่าอาจจะไม่ใช้คำว่ามวยไทย เนื่องจากนานาชาติต่างฝ่ายต่างมองว่ามีกีฬาต่อสู้เป็นของตัวเองหากเปลี่ยนมาใช้คำว่า มวย ตามกฎบัตรของการแข่งขันกีฬาซีเกมแทนทางด้านกัมพูชา กุนขแมร์และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชน ลาว มวยลาวจะตอบรับเข้าร่วมการแข่งขันอย่างแน่นอน